สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Difference in Difference นะครับ ในส่วนที่เป็น extension นะครับ ก็คือ DDD โมเดลใน STATA สำหรับ DDD โมเดลนั้นก็คือ Difference in Difference in Difference นะครับ ก็เป็นนะครับตัวที่ต่อยอดจาก DID นะครับ ทีนี้นะครับเขาต่อยอดจาก DID ยังไงก็คือมีการเพิ่มตัวแปรควบคุมเข้ามานะครับในการวิเคราะห์ สำหรับรายละเอียด Difference in Difference นั้นนะครับ ผมได้จัดทำคลิปมาแล้วท่านใดนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ สำหรับข้อมูลที่เราใช้เป็นตัวอย่างนี้ก็คือความพึงพอใจของผู้ป่วยในโรงพยาบาล 28 แห่งนะครับ โดยตัวแปรตามนั้นก็คือความพึงพอใจนะครับ ที่สำรวจมาจากผู้ป่วยจำนวน 7,368 รายนะครับ โดย treatment นั้นเป็น process นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับผลการวิเคราะห์นะครับ เราก็จะใช้ DID regret นะครับตามด้วยตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปร อิสระนะครับแล้วก็ตัว กลุ่มนะครับแล้วก็เวลานะครับ ทีนี้นะครับ ในการวิเคราะห์เนี้ยนะครับเราพบว่านะครับในตัว treatment นะครับเริ่มที่เดือนที่ 4 นะครับ วิธีการใหม่นั้น ที่ treatment หรือ implementation ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ที่เป็นวิธีการใหม่นั้น เริ่มต้นในเดือนที่ 4 นะครับ เราก็มาดูผลกันนะครับ ผลการวิเคราะห์ Difference in Difference นั้นนะครับ โดยที่นะครับเป็น repeated cross section นะครับ จากจำนวนนะครับ 7,368 นะครับ แล้วก็ ตัวข้อมูลพบว่านะครับ โรงพยาบาลที่เป็นกลุ่มทดลองนะครับ ที่เริ่มใช้ implement วิธีการใหม่ในเดือนที่ 4 นั้น มีความพึงพอใจเพิ่มขึ้น 0.85 คะแนนนะครับ เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลที่เป็นกลุ่มควบคุมนะครับ อันนี้ก็คือผลการวิเคราะห์ DDD นะครับ DDD นะครับ D 3 ตัวนะครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ทำกราฟได้ด้วยนะครับเราจะเห็นว่านะครับ ถ้าเราดูเฉพาะตัว observe นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมี คะแนนที่ในกลุ่มนะ treatment นะครับ พุ่งจากเดือนที่ 3 นะครับ เป็นเดือนที่ 4 เห็นไหมครับนะครับหรือจะดูที่ linear trend ก็ได้นะครับ จะเห็นว่านะครับจากเดือนที่ 3 นะครับ ระหว่าง Linear trend ที่เป็น control กับ treatment นั้นนะครับไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่พอนะครับเริ่มใช้ treatment นะครับ มีความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองนะครับ ก็คือพุ่งปี๊ดขึ้นนะครับนั้นนะครับก็แสดงว่า treatment นั้นได้ผลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่ข้อมูลกันนะครับ ก่อนอื่นท่านเปิดข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็ อาจจะดูที่นะครับ sum ก่อนนะครับผมให้ดูนะครับข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เรานำมาใช้นะครับ เป็นรายละเอียดตัวแปรที่นำมาใช้ จากนั้นนะครับเราก็วิเคราะห์นะครับ DID นะครับ Difference in Difference นะครับ DID นะครับ Regress นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนะครับตัวแปร ความพึงพอใจนะครับ แล้วก็นะครับ ตัว treatment นะครับ treatment ตัวนี้ก็คือ process นะครับ process นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับ ท่านสามารถใส่ covariate ได้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มี covariate นะครับ จากนั้นก็มี group นะครับ ตัว กลุ่มที่นะครับ เรานำมาก็คือโรงพยาบาลนะครับ hospital นะครับ แล้วก็ เวลาครับ time นั้นก็คือเดือน month ครับ ก็คือเดือนนะครับ แล้วก็ enter ครับนะครับ โอเคครับผมพิมพ์ตรงนี้มัดผิดนะครับ เดี๋ยวเนาะ โอเคครับพิมพ์ผิดนะครับ โอเคครับผลการวิเคราะห์เขาก็ระบุว่ามี โรงพยาบาลที่เป็นกลุ่มควบคุมก็คือ 28 แห่ง Treatment 28 แห่งนะครับ ตัว Treatment เริ่มในเดือนที่ 4 นะครับTreatment เริ่มในเดือนที่ 4 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่อะไรครับ ผลนะครับ ผลตัวนี้นะครับผลค่าเฉลี่ยของ treatment นะครับที่อิทธิพลของจาก treatment นั้น พบว่านะครับ มีคะแนนนะครับเมื่อเราทำการ treatment แล้วเนี่ยนะครับเทียบกับวิธีการเก่าแล้ววิธีการใหม่นั้นนะครับทำให้คะแนนความพอใจเพิ่มขึ้นจุด84นะครับคะแนนเนี่ยแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแนวผลการวิเคราะห์นะครับ ตัวนะครับ D D D นะครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์ตัวนี้นั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำเป็นกราฟได้ด้วยครับ ก็นะครับใช้นะ estat นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ trend นะครับ plot นะครับ เราก็จะได้กราฟมานะครับ อันนี้ก็คือกราฟนะครับ ผลของ การวิเคราะห์นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าดูในฝั่งที่เป็นคะแนนนะครับ นะครับ เราจะเห็นว่าคะแนนของตัว นะครับกลุ่ม Control นั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Treatment นะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ค่า observe mean observe นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า ค่าของกลุ่ม treatment นั้นนะครับ จะมีการกระโดดนะครับข้ามเลยนะครับ เป็น non linear นะครับ ก็คือหมายความว่าเป็น regression ที่ไม่ได้ต่อเนื่องกันนะครับเป็น regression ที่ไม่ได้ต่อเนื่องกัน พอดูแนวโน้มปุ๊บนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นคนละเส้นกันนะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับกราฟที่แสดงให้เห็นว่านะครับ treatment นั้นได้ผลครับ ก็คือเดือนที่ 4 นั้นจะมีความแตกต่างของความพึงพอใจอย่างชัดเจนครับ อันนี้ก็คือผลการวิเคราะห์ DID หรือนะครับ DDD ใน โปรแกรม STATA นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางนะครับ ในช่องทาง YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ